วันนี้ข้าพเจ้าได้พาไปกราบพระสุภัทรบพิตรประดิษฐานบนยอดภูเขาไฟกระโดง ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทั้งสี่ประการ เมื่อเห็นคลิปนี้แล้วพระสุภัทรบพิตร เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิก่ออิฐถือปูนเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของชาวบุรีรัมย์โดยประดิษฐานบนยอดเขากระโดง บ้านน้ำซับตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีขนาดหน้าตักกว้าง สิบสอง เมตร ฐานกว้าง สิบสี่ เซนติเมตร ความสูงจากฐานถึงยอดเป็นที่ตั้ง ที่เศียร ยี่สิบสี่ เมตร บนความสูง สองร้อยหกสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางหันพระพักตร์ ไปทางด้านทิศเหนืออันเป็นที่ตั้งของเมืองบุรีรัมย์หรือเมืองเป๊ะนั่นเอง ซึ่งได้จัดสร้างเมื่อขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยนายสุรวุฒิบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ในขณะนั้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ร่วมกับ พ่อค้าประชาชนข้าราชการและผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในแนวความคิดและโครงการต่างๆของหลวงพ่อบุญมา ปัญญาปโชโต เจ้าวาดวัดพระพุทธบาทเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ในขณะนั้นได้ร่วมกันสร้างขึ้นบริเวณยอดเขากระโดงเพื่อให้เป็นที่บูชาสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไปทำการวางศิลาฤกษ์ใน การสร้างเมื่อพ.ศ. วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง สร้างเสร็จสมบูรณ์และพุทธาภิเษก เรียบร้อยเมื่อปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่ ภายในพระเศียรขององค์พระมีพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุอยู่ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ที่เสด็จมาเองตามคำอธิษฐานของนางแจ่วมารดาของนายเสรีอัศรรางกูลณอยุธยาอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ธิการ หรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปัจจุบัน เมื่อมีการสร้างองค์พระสุภัทรบพิตรขึ้นนายเสรีจึงได้นำมาบรรจุไว้ในพระเศียร จังหวัดบุรีรัมย์ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ สภาวัฒนธรรมในอำเภอ อำเภอเมืองบุรีรัมย์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันจัดงาน ประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดงขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น หรือประเพณีเดือนห้าที่ได้จัดสืบทอดกันมายาวนานมาหลายปีแล้ว บนเขากระโดงยาวนานในช่วงเดือนห้าเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ ปีใหม่ไทยนั่นเอง และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งจะมีเหล่าข้าราชการแต่งกายเป็นเทวดานางฟ้าและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน ได้ร่วมกันขบวนแห่อัญเชิญผ้าอังสะความยาว สามสิบเก้า เมตร เดินขึ้นบันไดนคราชจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้นเพื่อประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าอังสะผืนใหม่ให้แก่องค์พระสุภัทรบพิตรที่ตั้งระหว่างอยู่บนยอดภูเขาไฟกระโดงพร้อมกันนี้พระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูปยังได้สวดเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นความสิริมงคลให้แก่บ้านเมืองสงบสุขนอกจากนี้ยังมีการบวงสรวงโดยตลอดบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูเขาไฟกระโดงขอเจริญ